ครับ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย หาแนวมาอ้างพี่น้องอีกแล้ว พวกนี้พี่น้อง เมนูมื้อนี้ปลาค่ออ๋อ ปลาค่อน้อยสามตัวครับ มาจัดเมนูหยังพี่น้องมื้อนี้ เห็ดบด <laughs> เห็ดบดหยังครับพี่น้อง พอดีเห็ดบดมื้อนั้นน่ะ เดี๋ยวไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เหลือได้แกงในถ้วยหนึ่งพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอ๋อใส่กันกับปลาค่อนี่ล่ะ มื้อนี้อ๋อใส่ปลาค่อ เห็ดบดงามๆเลยครับ ยังงามๆอยู่ เอาใส่ตู้เย็นไว้ ทีแรกนึกว่ามันจะเก็บบ่ได้นาน ลองใส่ตู้เย็นไว้ได้อาทิตย์หนึ่งครับนะ เดี๋ยวสิพามาจัดการอีกครับ เมนูมื้อนี้ กินของป่าอีกพี่น้องเนาะ กินของป่า กินของบ้านๆอีกพี่น้อง มื้อนี้เป็นจั่งใดมันตามฤดูกาลมันมีให้กิน ของฝากมาแต่บ้านอุบลเฮาพุ้นละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กินของฝาก ช่วงนี้กินของฝาก <laughs> มันมีของฝากมาเรื่อยๆ ก็ได้จัดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดบดคือเก่านะครับ เดี๋ยวสิลองไปทอดเกล็ดปลาก่อนครับ ทอดเกล็ดปลา คั่วปลาเรียบร้อย เอามาล้างมาปรุงกัน ไปเจอกันที่ข้างเตาเลยครับเนาะ ไปปรุงกันที่อยู่เตาเลย ไปพี่น้อง นะพี่น้อง เตรียมเครื่องกันครับ โขลกพริกก่อนครับพี่น้อง พริกก็สิเอาเผ็ดแน่เนาะครับเนาะ อย่ากินเผ็ดๆนะ แก้คาวเนาะ เผ็ดมันก็แก้คาวนำ ตัดคาวนำเลยครับพี่น้อง ถ้าหากบ่เผ็ดมันก็บ่ตัดคาว ใส่กระเทียมจักสองเงี่ยงหน่อยๆ มาโขลกหยาบๆครับ บ่ต้องโขลกละเอียดปานใดก็ได้เนาะ โอ้ย ฟงใส่ตา โอเคครับ ไปหาหม้อกันเลยครับ ครับ ผมได้ค้างหม้อไว้สักพักเลยครับเนาะ น้ำเดือดนะครับพี่น้อง เอามาพี่น้อง เอามาเติมพริกลงไปเลยครับ พริกที่เฮาโขลกเมื่อกี้นะครับ เฮาโขลกพริกหยาบๆไปเมื่อกี้นี่แหละ ดีผมก็เตรียมน้ำล้างครกไปเรียบร้อย <laughs> นี่ครับ ล้างครกจักหน่อยก่อนน้องเอ้ย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักพักก่อนครับ เฮ้ย กินพริกแรงมากเลย พริกกระเทียมตะไคร้เนาะเพราะว่ามันมีปลา เราก็ได้รับข้าวด้วย ตะไคร้นำครับ เพิ่นว่าแกงเห็ดนี่หยังคือมี ตะไคร้เนาะ <laughs> มันมีปลาครับ รับข้าวครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ครับมาเติมเกลือปรุงรสลงนะครับเนาะ ใส่เกลือปรุงรสลงจักหน่อยครับ น้ำเดือดเลยครับเต็มที่เลยครับเอามาใส่ปลาลงไปเลยครับพี่น้อง ปลาผมก็เลย เอาเกล็ดออกเลยครับถอดเกล็ดเลยตัดเป็นตอนเป็นชิ้นไปเลย เอามา อูปลาหรือว่าอ้อปลาให้มันสุกก่อนเนาะครับเนาะ ปลาสุกซะก่อนเราจะค่อยเอาเห็ดมาใส่ค่อยมาปรุงรสอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ปิดฝาไว้จังหน่อยครับปิดฝาไว้จังหน่อยให้อุณหภูมิมันร้อนครับ ครับเดี๋ยวสักพักหนึงเนาะพี่น้อง ปลาไก่สุกไปแล้วครับเติมแป้งนัวลงครับแป้งนัว ใส่แป้งนัวลงไปหวาน ใส่เลยครับเด้อ <coughs> จะปรุงไปนั่นไหมครับบาน เลยมัน น้ำมันหอนมันเดือดไปเลย น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้านี่ก็สิใส่จักประมาณ2 ช้อนแกงนี่นะครับเนาะเอาพอหอมเอาพอหอมครับ ยาวนัวได้น้ำปลาร้ามันจะเอาขึ้นบ่ได้ ใส่แค่พอหอมซื่อๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเรา รอให้น้ำเดือดให้ปลามันเปื่อยก่อนเนาะ ปลาจะหน่อยค่อยเอาเห็ดมาใส่ครับ นี่ครับน้ำเดือดเต็มที่ครับ ปลากระซุกเลยครับนี่ ที่เด็ดครับ ที่เด็ด <laughs> ผักติ๋วครับพี่ <coughs> ผักติ๋วครับ ใส่ผักติ๋ว เปื่อยได้บานนี่ พอดีให้ผักติ๋วมันคาย ความเปรี้ยวออกมาก่อนเนาะครับเนาะจักหน่อยเราค่อยเอาเห็ดมาใส่ครับ ครับใส่ตามขั้นตอนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวปิดฝาไปคือเก่านะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยมาน่า ออกดิดเลย มาเติมลงเลยครับนี่เห็ดบดโอ้ยถ้วยหนึงบักใหญ่ไปเลยครับ ล้างมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเห็ดบดงามๆครับ นี่เจียวอ่อนๆนะครับพี่น้องแกงเห็ดบดอ่อนๆเลยพี่น้อง <laughs> ว่าสิ <laughs> ว่าสิลากแกงจังมืออยู่ซั่นอดบ่ได้ครับพี่น้องเด้อได้มาแกง รอบสอง <coughs> มาว่าสิแอบบ่สันจักดอกบ่แอบบ่ได้ครับอดบ่ได้ เอาไว้นี่ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันโยบลงเองมันเดี๋ยวเราคอยมา ชิมรสปรุงรสใหม่ ครับว่าขาดเดือแนวใดครับ ขาดเดือแนวใดเราจะมาเพิ่มเติมครับให้มันเฮ็ดหยุบซะก่อน โอเคครับได้เวลาพอดีครับพี่น้องโน่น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  <coughs> ชิมรสชาติจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง โอ้ยโอเคแล้วพี่น้อง โอเคโอเครสชาติได้พอดีครับโอ้ยกาตวงได้พอดีเลยเนาะครับเนาะ ใส่หยังทุกอย่างไปเลย ปิดแก๊สเลยครับปิดแก๊สปิดแก๊ส เพราะว่ามันได้แล้วครับเดี๋ยวเอากิน ใบแมงดาก่อนครับ ใบแมงดาน้อยหนึ่งเดือใส่หมดนะ <laughs> บ่ได้ไปตลาดครับก็ได้บ่ได้ซื้อ ใบแมงดาเดือน้อยหนึ่ง เอาไว้นี่ละปิดเอากินมันจะหน่อยก่อนครับเนาะ แกงเห็ดบดครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ตักมาเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ หน้าตา <laughs> แกงเห็ดบด ใส่ปลาคอหรือว่าใส่ปลาช่อนนะครับเนาะ ปลาก็อยู่ข้างล่างผมเดี๋ยวหาก็บ่เห็น <laughs> มีแต่เห็ดเบิ่งครับ แกงอ้อแกงอ้อแกงอ้อเจาะครับบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะครับเนาะก็เอาพออ้อเจาะแกงอ้อที่แรกว่าจะมกหั่นแหละ มันจะมกมันย่านมันไหม้หม้อก็เลย เอาเป็น อ้อเอาเนาะอ้อเห็ดใส่ปลานะขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ